สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็เอาเจ้าม้าบินนะครับ มาลงเพนียดดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าเจ้าม้าบินจะทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีนกขันอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ ขันอยู่ข้างในป่านู่นนะครับ ก็มาล่วงลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าเจ้าม้าบินจะสามารถดึงนกป่าให้ลงมาร่วงได้หรือเปล่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าม้าบินทำได้แล้วครับ ทำแต้มแรกกับเพนียดดินนะครับ แต่เป็นแต้มที่ห้าของเจ้าม้าบินนะครับ มีนกเข้ามาเถียงหลายตัวเลยครับ เนี่ยบริเวณนี้ มีทั้งหมดที่ขันอยู่สามตัวด้วยกันนะครับ แต่ว่าลงมาตัวเดียว นกป่าตัวนี้คารมดีเลยนะครับ ตอนที่อยู่ข้างในป่านู้นนี่ มีขัดมีหนุนพร้อมเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะลงหรือเปล่า เพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้วนะครับ พระอาทิตย์ก็ กำลังจะตกดินแล้วนะครับ สนับปีกนี่อย่างสวยเลยนะครับ หมึกหนาสวยงามใช้ได้เลยครับ ตัวผู้ชัวร์ๆครับ เพราะว่าตะเกียบติด ยิบเลยครับ ช่วงนี้นกป่าเขาไม่เคยจะคึกกัน แล้วก็อย่างหนึ่งเจ้าม้าบินก็ เพิ่งจะมาใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ นกเล่นดินด้วย ก็เลย ยังเล่นไม่เต็มที่นะครับ ก็เป็นแต้มแรกของเขานะครับ เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองครับ เพราะว่าเขาเป็นนกพะเนียดนะครับพอเราเอา ลงดินก็บางครั้งก็เล่นบางครั้งก็ไม่เล่นแล้วก็ เวลานกลงมาแล้วก็จะ เล่นได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็ลองไปสักพักหนึ่งดูซิว่าเป็นไงนะครับ แต่ก็วันนี้ก็ทำ แต้มแรกให้ตัวเองได้แล้วนะครับ กับการเล่นดินนะครับ กล้องไม่ค่อยจะโฟกัสนะครับ แข้งก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะครับแข้งไม่ค่อยใหญ่ครับเพราะว่านกตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าก็แข้งก็สั้นใช้ได้ดีครับสวยดีครับ เป็นนกตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ว่าสวยงามเลยครับ กล้องจะ โฟกัสอยู่แต่จุดไกลนะครับ จุดใกล้จะไม่ยอมโฟกัสเท่าไหร่ เรามาดูแข้งให้ชัดๆนะครับ มันจะโฟกัสอยู่แต่จุดไกลนะครับ แต่ยังไงก็ไม่ยอมโฟกัส ไม่ได้เลยครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับก็ได้ประมาณนี้เลยครับ ก็ถือว่าแข้งสวยใช้ได้อยู่ครับ